โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปอยู่กับผมใน GAP RANDOM อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox แบบ Obby but you are on a horse นะครับผมหรือ Obby แต่คุณขี่ม้าอยู่บนม้า <laughs> นะฮะซึ่งเราเคยเล่น Obby but you are on a bike แล้วก็ Obby but you are on a board มาแล้วนะครับผมใช่แล้วก็ Obby but you are a ball ก็เคยเล่นนะฮะ วันนี้เราก็เลยมาลอง Obby but you are on a horse ดูบ้างนะครับผม Obby on a horse <laughs> เอ้ยขี่ม้าว่ะฮีกอบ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 ฮึจ้าฮึจ้าไปกันเลยนะฮะ เฮ้ยพอขี่ม้าแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนในนี่เลยว่ะ นักรบนะครับ นักรบสมัยก่อน นักรบสมัยโบราณนะครับผม <laughs> ไปเลยเจ้าม้า ม้าสีน้ำตาลของฉัน เฮ้ยเจ้าน้ำตาลน้อยน่ารัก แกเก่งอยู่แล้ว เพราะงั้นแกจะต้องแซงเจ้าขาวให้ได้นะฮะ <laughs> ม้าตัวสีขาวที่อยู่ข้างหน้า เออ นั่นแหละ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าม้าตัวสีขาวที่อยู่ข้างหน้า มันไม่เก่งเท่าแกหรอกนะ เจ้าน้ำตาล เฮ้อเฮ้อเฮ้อเจ้าน้ำตาลของผมเก่งมากๆ ไปเลยฮึจ้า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  <laughs> มีใครเคยดูไหมฮะพวกหนังการ์ตูนสมัยก่อนนี่มันเป็นทหารขี่ม้าเวลามันขี่ม้านะมันชอบ พูดคำเนี้ยฮึจ้าจ้าฮึจ้าจ้าเฮ้อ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 ไปอู้จูฮ่า <laughs> นี่ผมเป็นอะไรของผมครับเนี่ยสงสัยความทรงจำวัยเด็ก มันแบบ เข้ามาในหัวนะฮะ ใช่ เอ้ย ไม่ใช่การ์ตูนนี่ผมจำได้ละ มันเป็นหนังจีนเว้ย หนังจีนสมัยก่อนที่เป็นหนังจีนแนวสงครามอ่ะ เออ พวกทหารในหนังจีนเวลามันขี่ม้ามันชอบร้องแบบเนี้ยนะฮะ เออ นะครับ <laughs> ใช่อุ้ยแต่ว่า obby ใน map นี้ดูไม่ค่อยยากเลยนะครับ ผมค่อนข้างง่ายเลย นี่ขนาดผมพูดไปเล่นไปอย่างสนุกสนานนะเนี่ย แบบไม่ต้องเม้มปากเลยนะฮะ น้องๆสามารถแบบรู้ได้เลยนะครับว่า map ไหนที่ผมเล่นแล้วยาก map ไหนที่ผมเล่นแล้วง่าย ก็คือถ้าเป็น map ที่ผมเล่นแล้วคิดว่ายากเนี่ย ผมจะแบบค่อนข้างเม้มปากนะโอ้ยตาย เพิ่งจะบอกว่าง่ายอยู่หยกอ้าวตายสองรอบต่อกันอีก โอ้โห ไม่น่าบอกว่าง่ายเลยฮะทุกคน โอ้โห ผมรู้แล้วว่าทำไมผมตายบ่อย เพราะไอเนี่ยมันขึ้นมาแจ้งเตือนเว้ย ไอ ขายของเนี่ย ไอขายของเนี่ย ไอ้ขายของมันแจ้งเตือนไม่หยุดเลย ผมก็เลยตายเว้ยนะฮะ ผมแบบ เสียสมาธิไงทุกคน เพราะว่าไอ้ขายของอะนะฮะ มีสองทางมาเราไปทางนี้ดีกว่าน่าจะง่ายกว่านะฮะ โอ้โอกระโดดลงเยี่ยม ไปเลยเจ้าน้ำตาล ฮึบน้ำตาลของฉันกำลังพาฉันไปสู่เส้นชัยแต่เจ้าน้ำตาลทำไมเจ้าถึงได้ช้าขนาดนี้เนี่ยเจ้าน้ำตาลบอกผมเป็นม้านะลูกพี่ไม่ใช่จักรยานจักรยานมันไวกว่าม้านู้รู้หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าม้ามันไม่มีล้อนะครับม้ามันมีแต่ขา ล้อมันทำให้การเคลื่อนที่ไวขึ้นนะไม่อย่างนั้นคนเขาจะใช้ รถจักรยานแล้วก็มอเตอร์ไซค์แล้วก็รถกระบะรถเก๋งแทนม้าอย่างนั้นเหรอถ้าเกิดว่าม้ามันเร็วกว่าจักรยานเขาก็คงไม่ คิดค้นจักรยานมาให้เหนื่อยเขาก็คงใช้ม้าจนถึงจบปัจจุบัน ใช่ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเจ้าน้ำตาลนี่ถ้าเทียบกับ Obby But You on a Bike นี่เจ้าน้ำตาลค่อนข้างที่จะช้ามากๆเลยนะครับผมช้าจนน่าเป็นห่วงแต่ว่าถึงแม้ว่าเจ้าน้ำตาลจะช้าแค่ไหนแต่ว่าเจ้าน้ำตาลกระโดดค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยอ่ะ อู้โอ้ยทางแคบ เจ้าน้ำตาลแกมันก้นใหญ่เกินไปแล้วก็ตัวยาวด้วย เฮ้ย นี่ตายเพราะว่าเจ้าน้ำตาลก้นใหญ่นะครับก้นเจ้าน้ำตาลมันติดกับดักสีแดงเมื่อกี้ <laughs> ใช่ นี่ต้องโทษก้นเจ้าน้ำตาลนะเนี่ย เจ้ามาน้ำตาล แกต้องหัดลดความอ้วนนิดนึงนะเพราะว่าก้นแกมันใหญ่เกินไปนะ ไปไปไปนี่แหละฉันจะพาแกลดความอ้วนโดยการให้แกวิ่งแบบ non-stop แกจะต้องวิ่งไม่หยุดจนกว่าจะถึงเส้นชัยใน world หนึ่งนะ ไปเลยโอ้ข้างหน้ามีลูกตุ้มลูกตุ้มค่อนข้างอันตรายอะ เมื่อกี้ผมหยุดรอแล้วนี่นา หรือว่ามันรอไม่ได้วะ อ๋อมันเฉียดหัวไปนิดเดียวเองแสดงว่าเมื่อกี้ผมเดินไวไปนิดนึงนะครับมันเลย เฉียดหัวเจ้าน้ำตาลไปนะ อย่างที่ผมบอกก็เจ้าน้ำตาลมันตัวยาวเกินไปแล้วก้นมันก็ใหญ่มันก็เลยเทอะทะนะฮะ จริง <laughs> แล้วอยู่ในวงกลมได้ไหมอ๋อได้เนาะ โอเค ไป ฉันจะพาแกออกกำลังกาย สวัสดีคุณผู้หญิงว่าคุณผู้หญิงก็ใช้เจ้าน้ำตาลเหมือนกันอย่างนั้นเหรอเนี่ย สวัสดี เจ้าน้ำตาลทักทายเจ้าน้ำตาลหน่อยเร็ว <laughs> เฮ้ย ฮึบ โอเค โอ้โอ หลบก่อนอย่าลืมว่าเราขี่ม้านะครับไม่ใช่จักรยานถ้าเป็นจักรยานเนี่ยบึ่งไปได้เลยเพราะว่า ลูกตุ้มมันลงมาไม่ทันอยู่ละแต่เจ้าน้ำตาลที่เป็นม้าเนี่ย มันค่อนข้างที่จะช้ามากนะครับมันเคลื่อนที่ไม่ค่อยไวเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเจอลูกตุ้มก็ต้องชะลอนิดนึงนะฮะ เพื่อความชัวร์เนาะ ใช่ และไอ้แพ่งเด้งซื้อของนี่ก็เด้งประจำเด้งรัวๆเลยแล้วก็ปิดไม่ได้ด้วยนะต้องแบบ ปล่อยให้มันหายไปเองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆเลยอ่ะ ผมเสียสมาธิตายไป2รอบก็เพราะไอ้เด้งขายของนี่แหละนะฮะแต่เราจะโทษเด้งขายของ ก็คงจะไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่เด้งเขาก็คงไม่ได้ขายแล้วถ้าเขาไม่ขายเขาก็ไม่มีตังค์เนาะ ใช่ไหมก็ต้องสงสารคนทำแมปนิดนึงนะฮะเห็นใจเห็นใจ <laughs> นายต้องการจะขายของมากๆจนเด้งขนาดนี้เพราะว่านายต้องการหาเงินใช่ไหมฉันเข้าใจแต่เสียใจด้วยนะ ฉันคงไม่ซื้อเพราะว่าฉันไม่มีตังค์น่ะ ก็ขออวยพรให้ ผู้เล่นคนอื่นที่เขาเข้ามาเล่นซื้อแพ็คนายแล้วกันนะอย่างที่นายอยากจะให้มีคนซื้ออ้อย ตาย โอเคคำอวยพรเมื่อกี้ขอเป็นโมฆะแล้วกันนะ <laughs> โอ้ยตายอีกแล้ว โอเคเมื่อกี้แค่พูดเล่นว่าขอไอ้โมฆะแบบหยอกๆแต่นี้พูดจริง เฮ้ย แย่ชะมัด ฮึบ ตายไปหลายรอบแล้วเนี่ยบอกว่าเกมง่ายเกมง่ายแมปง่ายแมปง่ายแต่ตายไปแล้วไม่รู้กี่รอบนะฮะ เฮ้ยอารมณ์เสีย โอเคโอเค แต่เอาจริงๆมันง่ายจริงนะครับผมพวก obby ใน Obby but you on a Horse เนี่ยมันง่ายมากเลยดูดิ มันแบบ easy อ่ะ ใช่ easy มากๆนะฮะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเพิ่งจะเวลหนึ่งนะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้นะครับมันแบบว่าเพิ่งจะเวลหนึ่งมันก็เลยอ้าวทางตันชิบหายแล้ว ขอเปลี่ยนทางก่อนนะครับ โอเค เจ้าน้ำตาลเจ้าม้าไม่ดีแกพาฉันมาผิดที่อีกแล้วเนี่ยหลงทางอีกแล้ว โอ้โห แล้วไปช้าๆนะ เพราะว่าตัวแกมันยาวเกินไปถ้าไปแบบไวๆ ก้นแกอาจจะไปติดกับไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะ ไป โอเค เยี่ยมมันมีกี่ wave เนี่ยไม่ใช่กี่ wave สิต้องบอกว่ากี่อะไรนะ โอ้โอ ตกได้ไงเนี่ย นี่กระโดดภาษาอะไรเนี่ยฮะโอ้ย อีกแล้วนะ อย่าทำให้พ่อผิดหวังสิลูก เฮ้ยเดี๋ยวบัสก็เปลี่ยนม้าใหม่เลยนี่ เฮ้อ ไหนไหนมันเปลี่ยนได้ปะดูดิ ให้เปลี่ยนได้ เอาล่ะฉันจะขอขู่แก ถ้าแก ทำฉันตายอีกรอบฉันจะเปลี่ยนเป็นเจ้าขาว ฉันจะเอาแกไปโผดเอาแกไปปล่อยป่านะเจ้าน้ำตาลแล้วก็เอาเจ้าขาวมาแทนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทำตัวดีๆนี่แกท้าทายฉันเหรอ เฮ้ย แกคิดว่าฉัน รักแกมากแบบ ไม่มีทางขายแกแน่ๆฉันขู่แกเฉยๆอย่างนั้นสินะ โอเคใช่ฉันขู่แกเฉยๆแหละเพราะว่าเรามาถึงเส้นชัยแล้ว โอ้โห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 เยี่ยมไปเลยนะฮะล็อกม้าตัวใหม่เป็นเจ้าน้ำตาลแบบน้ำตาลอ่อนแล้วก็เจ้าม้าลาย แล้วก็มีเจ้า ทองคำนะฮะอันนี้แหละอันนี้ลายด่างอู้ทำไมปลดล็อกเยอะจังวะอันนี้ยีราฟนะฮะม้าลายยีราฟปลดล็อกโคตรเยอะเลยทุกคนน่ะ ว้าว โอเคก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Obby But You on a Horse นะครับถ้าเกิดอยากให้ผมกลับมาเล่นแมปนี้อีกรอบนึงแบบตะลุย World ต่อไปแล้วก็พิมพ์บอกกันได้นะครับแล้วก็ กดไลค์ด้วยนะกดไลค์แล้วก็พิมพ์บอก <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคนอยากให้กลับมาเยอะๆก็เดี๋ยวจะกลับมานะจ๊ะไปจ้า